สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะครับวันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการต่อขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ หลายๆท่านบางทีก็อาจจะต่อผิดนะฮะหรือว่าต่อถูกครับผมนะนี่ครับเดี๋ยวมาดูนะฮะ วิธีการต่อถูกต่อผิดเขาดูกันยังไงนะครับผมนะนี่ครับ สองขั้วนี้นะฮะบางทีท่านไม่รู้หรอกว่าเอ่อเราจะเอาเอ่อสาย neutral เสียบขั้วไหนหรือสายลายเสียบเข้าไหนใช่ไหมฮะนี่ครับบางทีสายมาจากสวิตช์ก็อาจจะเสียบเข้านี่นะครับหรือว่า neutral เสียบเข้านี่นะ ดูแบบนี้ไม่รู้ครับผมนะ เราต้องดูตรงนี้นะครับเห็นไหม อ่าตรงจุดตรงตรงกลางนะฮะเห็นไหมมันจะมีตรงกลางนะครับแล้วก็มีตรงข้างเห็นไหมนี่ นี่ครับนี่ขั้วหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ขั้วหนึ่งครับเห็นไหม ห้ามเอานะฮะ สายลายมาต่อขั้ว ตรงนี้นะฮะแล้ว neutral มาต่อตรงนี้นะครับผมนะมันจะเกิดอันตรายนะครับเวลาเราหมุนหลอดนะฮะ ตรงนี้นะมันจะมีไฟตรงจุดนี้นะครับผมนะบางทีเราไม่ได้ ถอดปลั๊กนะหรือเราไม่ได้ปิดสวิตช์นะเราคิดว่าแค่ หมุนหลอดออกจากตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องปิด สวิตช์หรอกหรือว่าถอดปลั๊กหรอกนะผมว่าท่านผู้ชมต้องคิดแบบนั้นใช่ไหม นะแต่ว่าถ้าคนไหนนะ ถอดปลั๊กก็ดีไปนะครับหรือปิดสวิตช์ก็ใช้ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราต่อถูกล่ะ นะถึงว่าเราจะไม่ปิดสวิตช์ หรือว่าเราจะไม่ถอดปลั๊กมันก็ไม่เกิดอันตรายกับเรานะครับผมตัวนี้นะเป็น อี ยี่สิบเจ็ด แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าวิธีการต่อผิดมันเป็นยังไงและวิธีการต่อถูกมันเป็นยังไงอันดับแรกเรามาดู ตรงนี้ก่อนครับผมนี่เบเกอร์หรือสวิตช์นะผมจะเอาเส้นสีแดงเป็นลายนะครับ ด้านนี้นะ neutral นะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับ เส้นสีแดงเนี่ยนะมาจากสวิตช์นะครับนี่ไฟมาจากสวิตช์นะครับอันนี้ neutral นะครับสาย neutral นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต่อผิดล่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับต่อผิดนะครับเนี่ยต่อผิด นะครับหมุนเข้าไปเลยครับผม นี่ครับ นี่ใส่ไปเลยครับผม ล็อกเลยครับ นี่คือวิธีการต่อผิดนะฮะถ้าเกิดว่าเราต่อผิดอย่างเงี้ยมันจะ เกิดอะไรกับเรานะครับถ้าเกิดว่า เรานะมือไปโดนนะตรงตรงช่วงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ เปิด สวิตช์กันนะครับปิดสวิตช์ก่อนครับผมนะแล้วก็เอาหลอดนี้ออกนะ ทีนี้เรามาเปิดสวิตช์ดูครับผมนะเรามาเช็คไฟทีนี้ดูนะเห็นไหม นะครับอันนี้สายสีแดงมันจะเป็นลายใช่ไหมเนี่ยสีแดงเป็นลายทีนี้เรามาดูวิธีการต่อผิดนะ มันจะเกิดอะไรตรงนี้นะครับนี่ ต่อผิดนะฮะ อ่าด้านเกลียวเนี่ยมันจะมีไฟนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราพลาดพลั้งอะไรนะฮะเราเกิดพลาดพลั้งนะมือไปโดนนะครับช่วงที่เวลาเราใส่นะมือหรือมือไปโดนเนี่ยดูโดนช่วงเหล็กเนี่ยนะโดนช่วงนี้ นี่ครับมันมีไฟนะครับเห็นไหมนี่อันตรายนะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับ เห็นไหม นี่ขั้วที่เราต่อผิดเนี่ยขั้วนี้นะครับผิดนะครับ มันอยู่ตรงขอบนี้นะ ตรงกลางนะไม่มีไฟนะครับผมนะนี่ครับเห็นไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต่อถูกล่ะ ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เราก็แค่สลับตัวนี้ครับเนี่ยสลับตัวนี้นะครับ ครับ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะบางทีท่านอาจจะมองข้ามนะครับผมนะ บางทีผมคิดว่า ผมคิดว่าเวลาเราหมุนหลอด เปลี่ยนหลอดแบบนี้นะ ส่วนมากหลายๆท่านอาจจะไม่ปิดหรอกสวิตช์ หรือไม่ถอดปลั๊กหรอกนะ ก็หมุนหลอดถอดหลอดเลยนะแต่หารู้ไหมว่าถ้าเกิด เราไม่เราต่อผิดเมื่อไหร่อ่ะนะ อันตรายนะครับผมเวลามือเราไปโดนนะครับ ถ้าเราต่อถูกก็ดีไปนะครับผมนะ แต่ให้ท่านดูนะดูตรงจุดนี้เลยเป็นหลัก ลายต้องเข้าตรงตรงกลางนี้นะเห็นไหมมีน็อตตรงนี้นะ ด้านนี้นะครับสีแดงนะครับ ลายต้องเข้าด้านนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วนิวตันนะครับ ต้องเข้าด้านขั้วนี้นะ สีแดงนี่เป็นไฟมาจากสวิตช์นะครับแล้วสีขาวนี่เป็นนิวตันนะครับเห็นไหม แล้วผมจะ เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วมาเช็คไฟท่านผู้ชมดูนะ ด้านขอบนี้นะ จะไม่มีไฟแล้วนะครับ ตรงกลางจะมีไฟนะครับแต่ไม่ได้หมายหมายความว่าให้ท่านเอามือไปจับหรืออะไรนะ คือเวลาเราฉุกเฉินอะเวลาเราฉุกเฉินเวลาเราไปเปลี่ยนหลอดเนี่ยกลมแบบเนี้ยนะ เข้าที่ขั้วอย่างเงี้ย บางทีเราไม่ตั้งใจหรอกแต่มือไปโดนเนี่ยนะป้องกันอันตรายครับผมนะนี่ครับ ดีกว่าเราเอา สายที่มีไฟนะมาต่อขั้ว ตรงจุดนี้นะฮะเห็นไหม ไม่ได้ครับต้องเอาไฟต่อตรงนี้อย่างเดียวนะครับผมนะนี่ ขั้วนี้ ตรงกลางอย่างเดียวนะครับ ไฟต้องต่อ โดนตรงนี้นะครับแล้วนิวตันต้องโดนช่วงนี้นะครับผมนะประมาณนั้นนะเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้มองนะครับไม่ได้มองก็ จับต่อขั้วไหนมันก็ติดครับผมแต่ว่า มันจะ ถ้าต่อแบบนี้มันจะป้องกันอันตรายสำหรับเรานะครับ เวลาเราไม่ได้ปิดสวิตช์ไม่ได้ถอดปลั๊กออกเนี่ยนะเราไปหมุนหลอดเข้าไปแบบนี้นะ มันก็จะไม่เกิดใช่ไหมอันนี้ก็ไม่มีเนี่ยไม่มี นี่เราต่อถูกไม่มีแล้วเนี่ยไปจับดูที่นี่ไม่มีโดนไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่า เราต่อผิด เราวัดดูแค่นี้ ก็มีไฟเรามือโดนไม่ได้นะนะครับผมว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านนะที่ต่อขั้ว อาร์ ยี่สิบเจ็ด แบบนี้นะครับนี่ครับถ้าเกิดว่าเอาไฟนะครับเอาสายที่มีไฟนะครับ มาเข้าขั้วเนี้ยตรงนี้นะตรงจุดกลางนะครับนะแล้วนิวตันมาเข้าตรงนี้นะป้องกันการดูดเราได้ครับผมนะนี่ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ